สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิววิกผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของร้าน verywigs นะคะ ตัวที่แม่ค้าหยิบมาจะเป็นทรงบ๊อบซอยสั้นนะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ทอเต็มบริเวณด้านหน้านะคะ เป็นงานทอ silk หนังศีรษะเสมือนจริงสุขภาพดีนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับที่ติดเทปกาวด้านหน้านะคะ เขาจะมีแผ่น PU นะคะ ไว้ติดเทปกาวหรือว่ากาวน้ำด้านหน้าคือได้หมดเลยนะคะ แม่ค้าเคยทำคลิปติดเทปกาวนะคะ ลองกลับไปดูได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวแม่ค้าจะมาใส่ให้ดูนะคะ ก่อนอื่นเลยสาวๆผมยาวนะคะ ควรเก็บผมด้วยเน็ตเก็บผมให้เรียบร้อย ส่วนสาวที่ในหมวดผู้ป่วยหรือเพิ่งบวชเสร็จไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เน็ตก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ปรับตัวปรับระดับให้เรียบร้อยนะคะ ตัวปรับระดับเขาจะอยู่ตรงท้ายทอยนะคะ ก็สามารถเลื่อนแล้วก็ปรับระดับแล้วก็ใช้ตะขอเกี่ยวได้เลยค่ะ จากนั้นก็สวมลงไปได้เลยค่ะ สวมลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยมาจัดแต่งทรงผมทีหลังนะคะ ไม่ต้องกังวลไปว่าพอสวมแล้วมันจะไม่สวย ให้จอนวิกนะคะ ตรงกับจอนของเราค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถไปไดเปลี่ยนแสกทำนู่นทำนี่คือได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอเซตผมก่อนนะคะ แม่ค้าใช้หวีในการเซตผมนะคะ อันดับแรกก่อนเลย เพื่อไม่ให้ผมพันกันนะคะ แล้วก็ดึงผมออกจากในตัววิกด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทรงนี้นะคะสามารถจะเซตทรงให้ดูแบบวัยรุ่นได้นะคะ แบบใช้เจลใช้อะไรคือทำได้หมดเลยค่ะ หนีบได้ไดได้นะคะ นี่ค่ะ แม่ค้าก็พยายามทำให้มันเข้ากับหน้าแม่ค้าที่สุดนะในการทำให้มันดูพองๆนิดนึงนะคะ ด้านข้างเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูเปรี้ยวๆนิดนึงเหมาะกับทุกเจเนอเรชันนะคะ ค่ะ ก็ถ้าใครที่สนใจตัวนี้นะคะ ก็ติดต่อ verywigs มาได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นที่แม่ค้าไปแม่ค้าจะให้ดูหนังศีรษะเสมือนจริงอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ หนังศีรษะเสมือนจริงสุขภาพดีนะคะ ทอเต็มบริเวณด้านหน้าลูกค้าสามารถเปลี่ยนแสกได้นะคะ ค่ะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ